ลำดับต่อไปนะครับ เรียนเชิญท่านรองปลัดกระทรวงมหาดไทยนะครับ คุณชำนาญวิทย์นะครับ เตรัตน์นะครับ ได้กล่าวถึง แนวทางการขับเคลื่อนนะครับ การยกระดับเมืองอย่างยั่งยืนนะครับ ขอบคุณครับ
ครับในฐานะที่กระทรวงมหาดไทยเป็นฝ่ายเลขาคณะกรรมการขับเคลื่อนที่มีท่านนายแพทย์พรหมินทร์เป็นประธานนะครับ กระทรวงมหาดไทยเรานะครับให้ความสำคัญ แล้วเราก็เน้นย้ำนะครับให้ท่านผู้ว่าการจังหวัดซึ่งเป็นกลไกในภูมิภาค ซึ่งเป็นผู้นำทางการพัฒนาของแต่ละจังหวัดอยู่แล้ว ให้ความสำคัญที่จะทำงานร่วมกันกับภาคเอกชน โดยใช้กลไกกรอคือกลไกของคณะกรรมการ ราชการและเอกชนนะครับซึ่งเรามีระดับกลุ่มจังหวัดนะครับคือกรอจังหวัด แล้วก็กรอกลุ่มจังหวัด ซึ่งจะเป็นกลไกที่ให้ภาคเอกชนใช้เวทีนี้ในการพูดคุยในการพัฒนา โดยเฉพาะทางนครเนี่ยก็มีการพูดคุยเรียกว่าทุกเดือน ซึ่งศักยภาพทั้งหมดเนี่ยนะครับก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทางกระทรวงมหาดไทยเน้นย้ำและได้มีการสั่งการไปแล้วประการถัดมานะครับก็คือเราอยากให้นะครับทุกภาคีเครือข่าย ในพื้นที่นะครับมาสนับสนุนการทำงานของคณะทำงานชุดนี้ รวมทั้ง การกำหนดเป้าหมายในการพัฒนาซึ่งการทำงานระหว่างรัฐกับเอกชนนั้นเราทราบว่ามีข้อจำกัดนะครับเราจะรับฟังข้อจำกัดนะครับถ้าเป็นข้อจำกัดในมิติกฎหมายก็จะเสนอนะครับให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนำไปแก้ไขโดยผ่านกรรมการชุดนี้ถ้าเป็นมิติในเรื่องของงบประมาณนะครับก็จะเข้าไปสู่การพัฒนาในการ ชี้แจงหรือสามารถที่จะใช้งบตัวใดเอามาปรับปรุงแก้ไขได้บ้างในมิติในเรื่องของการ ทำยุทธศาสตร์นะครับซึ่งมีความสำคัญในการพัฒนาซึ่งวันนี้เราดูแล้วก็จะมี ประเด็นที่ชี้ลงไปว่าอาจจะขาดในเรื่องของความโดดเด่นชัดเจนว่าเราจะไปทิศทางใดนั้นเมนในการพัฒนาเป้าหมายสำคัญเราจะพานครนะฮะไปทางไหนอันนี้ก็เป็นจุดที่เราจะต้องทำงานร่วมกันแล้วก็เอาสิ่งที่ ได้ข้อตกลงระหว่างการทำงานของกลอหรือของทีมคณะทำงานเนี่ยเอามาสู่การขับเคลื่อนเพื่อยกระดับนะครับกระตุ้นเศรษฐกิจนครให้เป็นเมืองหลักตามนโยบายที่ท่านนายกรัฐมนตรีท่านมอบหมายครับ